สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูปูก็จะมาระบายสีน้ำให้ดูกันต่อนะคะ เป็น part ทูนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็จะมาระบายสีเพิ่มเติมนะคะ โดยจะใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองเข้มนะคะ ลงทับอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าสีจะจางไปนะคะ ครูก็จะลงทับอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้สีดูเข้มขึ้นนะคะ ด้วยสีเหลืองของ เอส ที นะคะ ครูก็จะใช้สีตรงนี้นะ ลงทับเพิ่มขึ้นนะคะ ลง ลงสีเหลืองนะคะ ให้เข้มตัดขอบสาบนะคะ ให้เนียบนะคะ ตรงนี้เราก็จะลงมองเห็นกันไหมคะ นี่นะคะ ครูก็จะลงช่วงที่เป็นแสงเงานะคะ ให้เข้มขึ้น ใช้สีออกน้ำตาลแดงผสมหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้สีสีดำนะคะ สีดำ อ้าว ระบายตรงเงานะคะ ตรงเงา ระบายตรงเงานะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ที่เป็นแสงเงานะคะ แล้วก็ใช้สีดำผสมลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้เกิดแสงเงารอยยับนะคะเอาละค่ะ ต่อไปครูจะมาระบายสีกางเกงกันนะคะ ว้าย เปื้อนเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอซับออกก่อนนะคะ ต่อไป เราก็ระบายสีดำนะคะ กางเกงสีน้ำตาลดำนะคะ ก็ระบายช่วงนี้นะคะ แล้วก็ระบาย ระบายเข็มขัดด้วยนะคะ เข็มขัดสีดำนะคะ เราก็ระบายเข็มขัดสีดำนะคะ เน้นขึ้นมาเลยเข็มขัด เน้นเข็มขัดสีดำขึ้นมานะคะ ระบายช่วงกางเกง กางเกงก็เป็นสีน้ำตาลดำนะคะ ผสม นี่นะคะ เป็นช่วงรอยยับของกางเกงนะคะ ครูก็จะทำเป็นเส้นลักษณะนี้นะคะ รอยยับของกางเกงนะคะ ก็ระบายนะคะ เป็นตะเข็บขึ้นมาระบายทับไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ช่วงกางเกง ขึ้นมาแล้วนะคะ ใส่แสงเงาตรงรอยนะคะ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงช่วงเงานะคะ ช่วงเงา รอยย่นรอยยับนะคะ นี่นะคะ ลงมาช่วงกระเป๋านะคะ เราก็ตัดเส้น ตัดเส้น สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตัดเส้นสีน้ำตาล เดี๋ยวครูปูเน้นตรงขอบนะคะ ขอบให้ชัดเจนหน่อยนะคะ ขอบกางเกงนะคะ อันนี้เราก็จะเน้นขอบกางเกงขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ลงทับอีกทีหนึ่ง ช่วงรอยยับนะคะ เราก็ใส่สีดำน้ำตาลผสมลงไปนะคะ รอยยับของแขนนะคะ ก็เน้นตรงนี้ขึ้นมานะคะ ใส่ช่วงรอยยับ ลงทับด้วยสีน้ำตาลผสมดำนะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงรอยยับนะคะ ตรงกระเป๋านะคะ ตัดเส้นด้วยสีน้ำตาล จะเห็นขอบกระเป๋าชัดเจนนะคะ นี้เราก็ระบายช่วงเงานะคะ ช่วงเงา นี่นะคะ ครูก็มาระบายให้ชมกันนะคะ ตัดเส้นช่วงแขนด้วยสีดำ สีดำเข้มนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เน้นช่วงแขนขึ้นมาเป็นเงาของผมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงเงาข้างใต้หน้าอกนะคะ รอยยับของผ้านะคะ อ่า มองเห็นไหมคะ โอเคนะคะ ต่อไปครูปุ๊กก็จะมาลงช่วงผมนะคะ ช่วงผม ใช้สีเนื้อนะคะ สีเนื้อลง เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงใต้คางและคอนะคะ ผลักน้ำหนักขึ้นมา เน้นขึ้นมานะคะ ระบายให้เข้มเลย นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงผมสีน้ำตาล สีน้ำตาลแดงผสมสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงผมอีกรอบหนึ่ง ให้ผมเข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะระบายช่วงผม แล้วก็เน้นช่วงแก้มขึ้นมา ตรงนี้ก็ระบาย ผสมดำลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้ผมดูมีมิติเข้มขึ้นมานะคะ ช่วง ช่วงด้านในนะคะ ก็จะระบายให้เข้มเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นเข้มนะคะ ช่วง ช่วงนี้นะคะ ก็เน้นเข้ม ลงผม ตวัดปลายผมนะคะ ตรงนี้ก็ลงซ้ำตัดเส้นให้เนียบนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ครูปุ๊กก็มาวาดให้ทุกคนดูนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปกันนะคะ นี่ก็ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นเป็นตะเข็บไหล่นะคะ ตัดเส้นลงมานะคะ ช่วง ช่วงนี้นะคะ เราก็จะเน้นแสงเงานะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ก็เป็นรอยย่นนะคะ ช่วงตะเข็บข้างนะคะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอจะเป็นแรงบันดาลใจในการระบายสีน้ำให้กับทุกคนนะคะ ครูก็มาระบายสีให้ชมกันนะคะ ก็วันนี้ครูก็มาระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าตานะคะครูก็วาดไปบางส่วนแล้วนะคะ ครูใช้ถ้าขนตานะคะ ขนตาใช้พู่กันแล้วไม่สะดวกนะคะ ก็ให้ใช้ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็ให้ใช้ปากกาสีดำหมึกแห้งนะคะ ทำขนตาได้นะคะ เพื่อให้เส้นคมขึ้นนะคะ ก็ใช้ปากกาหมึกแห้งนะคะ สีดำนะคะ ลงเป็นขนตาก็ได้นะคะ ช่วยให้ขนตางอนงามนะคะ นี่นะคะครูก็จะลงแสงเงาช่วงโหนกแก้มนะคะ เป็นปาดแสงเงามานะคะ ก็ระบายนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูปูก็มาระบายให้ชมกันประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป part ทูนะคะ ก็มาระบายให้ทุกคนชมกันนะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปแฟชั่นระบายสีน้ำนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ